พามาชมกับรถยนต์ E-Class ค่าย Mercedes-Benz เรียกว่าโฉมหน้าธนูรหัสตัวถังก็คือ W211 เป็นรถน้ำมันล้วนบอกเลยว่ารถรุ่นนี้ขับขี่ดีมาก มูลค่าค่าตัวตอนออกป้ายแดงตอนนั้นก็ประมาณสัก 4 ล้านได้ อันนี้ผมขายอยู่ที่ 449,000 บาทนะ ครับวันนี้ก็พามาชมรถยนต์เข้าใหม่นะครับของทางร้านเรา 1 คันนะครับก็เป็นค่ายดาว 3 แฉกนะครับก็เป็น Mercedes-Benz นั่นเองนะครับวันนี้นะครับมาพร้อมกับอากาศที่สดชื่นดีเนาะมันครึ้มๆนะครับแต่อากาศมันก็เย็นอยู่นะวันนี้นะครับเราจะพามาชมกับรถยนต์ E-Class ค่าย Mercedes-Benz นะครับโฉมที่เราเห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยเขาเรียกว่าโฉมหน้าธนูนะครับเอาความนิดนึง รุ่นนี้รหัสตัวถังก็คือ W211 ก็เริ่มมาตั้งแต่ปี 2003 2002 มีบ้างบางคันนะครับไล่ขึ้นมาเลยจนประมาณ 08 09 เลยนะครับไฟที่มันเป็นไฟแยกกบทรงไข่แบบนี้นะครับซ้ายขวาเนี่ย แบบนี้เขาเรียกว่า W211 นะครับในตัว 211 เองเนี่ยก็จะมีแยกย่อยไปนะครับก็คือเป็น Generation ที่ 1 แล้วก็เป็น Generation ที่ 2 Generation ที่2นะที่เราได้ยินกันคุ้นหูศัพท์ก็คือ New Generation หรือเราเรียกหน้าธนูนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น W211 คันที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นรุ่นไหนนะครับแล้วก็วิธีการดูรถนะครับหรือท่านผู้ชมกำลังจะหารุ่นนี้ใช้งานอยู่ก็ตามนะบางทีเราดูแต่ราคาขายดูจากปีอย่างเดียวไม่ได้นะคันข้างหลังผมเนี่ยต้องบอกเลยเป็น original นะครับเป็น W211 ที่เป็นหน้าธนูแท้ๆนะครับมันแปลงได้นะครับแต่มันมีจุดที่มันต้องสังเกตอยู่ 3-4 จุดที่มันแปลงไม่ได้อยู่นะครับอ่ะเราไปชมพร้อมกันเลยครับเราเห็นกันอยู่คันนี้นะครับต้องบอกก่อนแล้วเป็นหน้าธนูแท้ๆนะครับเป็น W211 นะรุ่นนี้คือ E 200นะครับเป็นรถน้ำมันล้วนบอกเลยว่ารถรุ่นนี้ขับขี่ดีมากนะครับมูลค่าค่าตัวตอนออกป้ายแดงตอนนั้นก็ประมาณสัก4 ล้านได้จุดนะครับอย่างคันนี้เนี่ยผมอธิบายก่อนนะครับว่าเป็นรถสีดำนะครับแล้วก็สภาพสีโดยรวมเนี่ยเรียบร้อยเลยก็ว่าได้พาไปชมรถรอบคันก่อนเลยนะครับ ล้อที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็จะเป็นล้อลาย standard ของเขาเลยนะครับ E 200นะครับเป็น KOMPRESSOR นะครับเป็นเครื่องยนต์ 271 นะครับจุดนะครับที่ต้องสังเกตเห็นได้ด้วยตาตัวเองไฟท้าย เนี่ย W211 ที่เป็น generation ที่ 1 กับ generation ที่ 2 มันจะแตกต่างกัน insert ภาพขึ้นมาให้ดูครับ generation ที่ 2 จะเป็นแบบนี้ แดงขาวถ้าเป็น generation ที่ 1 ก็จะมีขีดแดงตรงกลาง จุดที่ 2 ถ้าสังเกตกันดีๆนะครับ ช่องใส่ป้ายทะเบียนเนี่ย มันจะใหญ่กว่าถ้ามันเป็น generation แรกมันจะเล็กกว่า ดูด้วยสายตาท่านก็มีความรู้เบื้องต้นพื้นฐานแล้วเนี่ยโอเคก็จะไล่ดูรถนะครับมันต้องดูรถด้วยนะครับประมาณนี้นะครับสีนะครับโดยรวมรอบคันต้องบอกเลยว่าเรียบร้อยนะแต่สภาพสีของรถคันนี้มันก็จะมีตำหนินิดหน่อยนะ มันจะมีลักยิ้มอยู่นิดนึงนะครับประมาณนี้ นะครับ2จุดของประตูหลังขวา และกันชนท้ายนะครับของเขาจะมีรอยหน่อยครับให้ดูตามสภาพ original เลยนะครับรถมาแบบนี้บางคนไม่ได้ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะครับแต่บางคนซีเรียสก็เดี๋ยวเอาไปทำใหม่ได้นะครับไม่มีปัญหาเรื่องกันชนนะครับนะเพราะฉะนั้นจุดของรถคันนี้ก็จะมี ตำหนิ เบื้องต้นประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของพวกกันชนหน้านะครับก็จะมีสิวสะเก็ดนิดๆหน่อยแต่มันโอเคสภาพสีโดยรวมก็จะประมาณที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับส่วนฝากระโปรงนะครับก็จะอาจจะมี สะกิดบ้างนิดนึงประมาณนี้ ถ้าเราดูจากโฉมภายนอกแล้วอะไรที่มันเป็นตัวบอกได้บ้างว่ามันแตกต่างกันอย่างไรหนึ่งหูกระจกมองข้างเลยนะครับท่านดู ไม่เหมือนกันนะครับกระจกมองข้าง generation ที่1กับ generation ที่2นะครับจุดที่2ก็ไฟท้าย แล้วก็ ไฟทะเบียนช่องไฟทะเบียนนี่อันนี้คือมองจากภายนอกนะครับแล้วก็กระจังหน้ามันไม่เหมือนอันนี้มันหน้ามันจะยื่น ตรงเนี้ยมันจะยื่นตั้งขึ้นมาหน่อยถ้าเป็นของเก่ามันก็จะเรียบจุดต่อไปจุดตายเลยจุดสำคัญเลยนะครับที่ต้องดูเลยนะครับเลขตัวถังบอกทุกอย่างอะไรก็ได้แปลงได้หมดแต่เลขตัวถังแปลงไม่ได้นะครับเลขตัวถังของ generation ที่1จะขึ้นต้นด้วยว่า W D Dog แล้วก็ B Boy นะครับแล้วก็เป็น211แต่ถ้าเกิดเป็น generation ที่2ก็จะเป็น W นั่นคือ WDD แล้วก็211นะเอาตัวอักษรตัวที่3มันจะแตกต่างกันนะครับถ้าเป็นรถแท้รถถ้าเราจะศึกษาสักคันหนึ่งแล้วเราจะเล่นสักคันหนึ่งก็มีความรู้พื้นฐานสักนิดนึงก็โอเคนะครับผมนะอ่ะ ต่อไปสำหรับคันนี้นะครับจุดมีจุดที่มันจะต้องตำหนิตินิดนึงก็คือพลาสติกใต้กระจกบังลมหน้านะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นกันทุกคันยางเขาเสื่อมสภาพแบบนี้นะครับคันนี้ก็อยู่ในสภาพที่เสื่อมสภาพแล้วอ้าวแล้วถ้ามันเสื่อมแบบนี้ทำอย่างไรเปลี่ยนใหม่ครับประมาณ 6-7 พันบาท นะครับเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับเพราะก็จะดูสวยงามขึ้นแต่อันนี้มันเป็น original เราให้ดูสีก็แท้มาแบบนี้ยางใช้ได้เลยนะครับเพราะยางเป็นของ Dunlop นะครับปี 2019 นะครับแล้วก็สภาพของดอกยางนี่สวยเลยนะครับทั้ง4ล้อนะครับยี่ห้อเดียวกันหมด คันนี้จำหน่ายราคาไม่แพงด้วยนะครับเป็นรถ E 200เป็นรถน้ำมันล้วนนะครับเป็น KOMPRESSOR นะครับเป็นเครื่อง271นั่นเองนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดหารถที่มันเป็นรถน้ำมันล้วนผมเอาไป service ให้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเกียร์ทำถ่ายให้หมดแล้วนะครับแล้วก็พวกท่อน้ำต่างๆเปลี่ยนให้แล้วนะครับแล้วก็มีบิลให้ดูนะครับประมาณ 40,000 กว่าบาทคันนี้ผมขายอยู่ที่ 449,000 บาทนะ ครับถ้าหัก job ค่าซ่อมของผมออกไป 40,000 เท่ากับท่านเหลือซื้อคันนี้แค่ 390,000 เองมันจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจะได้ครับไม่ต้องห่วงราคาเรามีไฟแนนซ์บริการนะครับท่านสบายใจได้ เวลาที่เราจะไปดูรถเช็คเลยนะครับรุ่นนี้มันชอบเสียคือกันเลยประตู เวลาเปิดแล้วมันไม่มีน้ำหนักหน่วงมืออย่างเงี้ย บางครั้งเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไหลปิดลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่ากันเลยประตูถามว่าถ้ามันเสียแล้วเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนได้ครับตัวหนึ่งก็ไม่ตีตังค์นะถ้ามันไม่เสียมันก็ดี ไม่แพงนะครับทั้ง4บานก็ ใช้ได้ ปกติมันมีเสียบานหนึ่งตอนที่ซื้อมานะครับก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับในจ็อบมีด้วยนะฝาท้ายคิ้วยางนะครับเวลาที่เราดูฝาท้ายเราก็จะดูพวกคิ้วยางพวกนี้ สภาพที่เรียบร้อยไหมนะครับซ้ายขวา ปกติอันนี้คือเรียบร้อยปกติเลยนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นพวก อุปกรณ์ของเขานะครับพวกแบตเตอรี่ยางอะไหล่ต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเราไปดูข้างในรถกัน กุญแจคันนี้มีมาดอกเดียวนะครับ ถ้าท่านอยากได้เพิ่มมาทำเพิ่มได้นะครับไม่กี่ตังค์ คันนี้เลขไมล์วิ่งมาอยู่ที่ 183,000 กิโลเมตรนะครับยันดิ้นเครื่องแท่นเกียร์สตาร์ทเสร็จแล้วเนี่ยโอเคนิ่งเลยนะครับเพราะว่าดูแลมาให้แล้วเปิดแอร์สักนิดนึง แอร์ก็แยกซ้ายขวานะครับประมาณนี้แล้วก็นี่จุดที่ท่านต้องดูเวลาที่ไปซื้อรถ ตัวนี้ ม่านบังแดดบางคันมันล้ามันก็จะปิดไม่สนิทนะครับแต่คันนี้อยู่ในสภาพที่ปิด และมันสนิทแนบกับผ้าหลังคาแบบนี้ ครับ ไฟนะครับไฟส่องแผนที่นะครับกดตึ๊กนะมันจะติดตรงนี้นะตรงมือผมเนี่ยมันจะอยู่ที่กระจก ในส่วนของพวกไฟรถต่างๆกดตรงนี้ ครับแล้วก็เบาะต่างๆแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าพร้อม memory นี่มีม่านหลังด้วยนะ ก็เช็คให้ดูเลยนะครับว่ามันใช้งานได้ ใครหารถที่มันพร้อมใช้งานสักนิดหนึ่งคันนี้ตอบโจทย์ท่านได้อย่างแน่นอนจุดอีกจุดหนึ่งถ้าท่านดูในรถนะครับท่านดูสังเกตวงของพวงมาลัยคันนี้ไว้นะครับ ไม่เหมือนกับ generation ที่1เพราะฉะนั้น gen 1 gen 2ดูที่แอร์แบ็กอีกตัวหนึ่งก็แตกต่างนะครับเพราะฉะนั้นมีกันชนหน้านะครับกระจังหน้ากระจกมองข้างท้ายด้านหลังนะครับไฟท้ายแล้วก็พวงมาลัย เบื้องต้นประมาณนี้นะครับที่จะบอกว่าหน้าธนูแท้หรือไม่แท้แต่ตัว ชี้ขาดดูเลยนะครับแบบตัวเลขตัวถัง WDD หรือ WDB นะครับผมก็แชร์ความรู้แบบนี้เบื้องต้นแล้วก็พวกไฟเลี้ยวต่างๆของรถเบนซ์มันอยู่ข้างนี้นะครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับกดลง ปัดน้ำฝนก็ใช้บิด ตรงนี้นิดนึง มันจะมี2ฝั่งนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันจะเปิดยกปิดทั้งตัวแล้วถ้าเป็นรุ่นใหม่มันจะแยกซ้ายขวา อย่างนี้กดข้างนี้ปุ๊บมันก็จะเจอช่องเล็ก อันนี้ก็เป็นที่ใส่โทรศัพท์โนเกียสมัยก่อนนะครับมันก็น่าจะลาโลกไปแล้วนะครับโทรศัพท์ แต่มันก็มีฟังก์ชันชาร์จแบตให้อยู่ไม่ใช้ก็ปิด อันนี้ก็ใช้ตัวนี้ก็คือยกขึ้น เป็นที่เก็บของนี่มันสายไฟมันยังอยู่เลย ปกติผมเจอนะถ้ายกขึ้นมาแบบนี้นะ สายไฟนี่กรอบมาละอันนี้มันอยู่ในสภาพปกติเรียบร้อยอยู่เลย ที่วางแก้ว เอาเลย parking นะครับถ้ารำคาญก็ปิด off comfort หรือสปอร์ตแล้วแต่จะโหมดการขับขี่นะครับแล้วเวลาโยกคันตะเกียร์นะครับถ้าท่านดึงอย่างเงี้ยมันไม่ลง ท่านต้องผลักปุ๊บอย่างเงี้ยตกไปทางขวานะปุ๊บถึงจะโยกปุ๊บ ก็เป็น R ดึงมาลงตึ๊กก็จะเป็น N แล้วก็ดึงก็จะเป็น D มันมี safety มันอยู่นะครับ ฝากระโปรง ห้องเครื่องยนต์นะครับก็จะหน้าตานี้เลย เครื่องตัวนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือมันเป็นเครื่อง271ฝาล่องนะครับก็คือมันเป็นเครื่องยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันใส่กันหลาย generation แล้วเหลือเกินนะครับใน W212 ตัวใหม่นะครับที่มันเป็นตัวยังไม่ Evolution ก็ยังเป็นเครื่องตัวนี้ถ้าเป็นรุ่น NGT ก็ยังใส่เครื่องตัวนี้อยู่นะครับใน body นั้นนะครับอันนี้ก็จะบอกว่าเครื่องมันสากลโลกและที่สำคัญ พลาสติกที่นี้ยังอยู่เลยนะครับเพราะบางคันไม่อยู่แล้วเพราะว่าแต่ถ้าไม่มีมันก็ดีเพราะมันจะมองเซ็นเซอร์ด้านใน สองตัวนี้นะครับมันชอบมี O-ring มันซึมแล้วน้ำมันเครื่องมันจะชอบไหลข้างล่างแต่คันนี้ก็ดูแลมาให้เรียบร้อยแล้วอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้ ท่อน้ำต่างๆเปลี่ยนให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็สบายใจได้ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับดูรถไม่เป็นนะครับก็ไม่ต้องห่วงสบายใจได้นะครับเราการันตีให้ว่าไม่มีการชนหนัก ไม่มีการพลิกคว่ำ ครับไม่มีการตัดต่อนะ ครับแล้วรถโอนได้ทุกขนส่งทั่วประเทศไทยไม่ต้องเลี่ยงตรวจด้วยนะครับ กุญแจคันนี้มีมาให้ดอกเดียวนะครับหากพบเจอว่ารถคันนี้มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมมาก่อนผมยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนราคาที่ท่านผู้ชมซื้อผมไปเลย นะครับเพื่อให้เกิดความสบายใจนะครับแต่ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับดูรถเป็นมีช่างจะดูรถให้ก็อะไรก็ตามนะครับก็เรียนเชิญมาดูได้เลยนะครับรถจริงๆของเราจอดอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่9ซอย39นะครับท่านเข้าซอยมาประมาณ15 เมตรร้านอยู่ทางด้านขวามือนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใด ที่สนใจนะครับก็ลองแวะมาชมรถดูก่อนก็ได้นะครับหรือถ้าอยู่ไกลไม่สะดวกก็ดูคลิปที่ผมรีวิวนี้ไว้ก็ได้ครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับผมนะ สำหรับท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็โทรศัพท์มาได้นะครับที่เบอร์ที่ให้ไว้ตามนี้นะครับ หรือไม่อยากโทรอยากจะแชทคุยก็ ID Line ตามนี้เลยนะครับ TT32FC นะครับก็ขึ้นให้ไว้แบบนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคันถัดไปนะครับมีรถรอรีวิวอีกหลายคันเลยครับผมสวัสดีครับ